โอ้
เอามาหนีบมือโซ่กล่องมาไงด้วย
ดินแนวแนว ไปขุดปูกันค่ะ ช่วงนี้ก็จะดินแกนแน่เนาะ แล้วก็อยู่ลึก บ่ถ่ายหอยดอก ระวังหอยให้ อุ๊ย ตาย กูตำหยัง ถ่ายแล้ว ถ่ายบักหลาแล้ว บักหลาก็คาแต่เกาขี้เหี้ยนได้สู
หลาเป็นเด็กขี้เหี้ยน คือบ่ฮอด ปวดจะบ่รู้ ยื่นอยู่ เอามาหนีบมือโซ่กล่องมาไงด้วย
ดินแนวแนว
มันเป็นหนาจังซั่น เบิ่งไปหยังอะ
ที่ไป เอา
ควร
ความมาสิเนี่ย ควรจะควรอยู่ เฮ้ย เฮ้ย
จ้า ไปไหนจ้า
โดด โดดนะ โดด มันอย่างนี้ไง บักหลายสิเป็นดารา บักหลายสิเป็นดารา มาดู สวัสดีครับกัน สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับก็เป็นว่าติ
สวัสดีครับ เธอจะลูก สวัสดีครับนะ โอ้ย ไข่ออก โอ้ย หำออก หำออก ปิดไป กูอยู่แล้ว กูอยู่แล้ว ไป เนี่ย